รถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า 100% อีกหนึ่งยี่ห้อที่จะมานำเสนอกันนะคะ เข้ามาเปลี่ยนยางกับเราต้องการความปลอดภัยในการขับขี่นะคะ ยางตัวนี้เนี่ยเหมาะมากกับรถที่ต้องการประหยัด แล้วก็ต้องการอะไรที่เดิมๆแต่ก็ยังคงถึงประสิทธิภาพ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับป่านไทยยางยนต์จันทบุรีนะคะ วันนี้เราก็มีรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า 100% อีกหนึ่งยี่ห้อที่จะมานำเสนอกันนะคะเนคต้านะคะของค่ายจีนนะคะ เข้ามาเปลี่ยนยางกับเรา ลูกค้าเนี่ยต้องการความปลอดภัยในการขับขี่นะคะ ทางไทยยางยนต์ก็เลยนำเสนอเป็นยางกู๊ดเยียนะคะ เป็นตัว Assurance Max Guard นะคะ เป็นเบอร์ 1855516 นะคะ จะเป็นไซส์ยางที่ติดรถมาเลย ยางตัวนี้เนี่ยเหมาะมากกับรถที่ต้องการประหยัดแล้วก็ต้องการอะไรที่เดิมๆแต่ก็ยังคงถึงประสิทธิภาพในการทำงานของเนื้อยางและหน้ายางที่ดีนะคะ เวลาวิ่งหน้าฝนหรือวิ่งทางไกลอันนี้คือใช้ได้เลยไม่มีปัญหาอะไรนะคะ คุณลูกค้าท่านใดเนี่ยต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ทางเราเนี่ยยินดีให้คำปรึกษา แล้วก็ยินดีนำเสนอสินค้าที่พอเหมาะพอดีกับความต้องการของคุณลูกค้านะคะ ขอขอบคุณลูกค้าอย่างมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมในทุกๆคลิปเลย กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เพื่อรับทราบติดตามข้อมูลข่าวสารในอนาคตนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานไทยยางยนต์ทุกท่านสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ